อยู่ในเขา
นักเรียนเข้าแอปมาแล้วก็เลือกไปที่
มันมีสองที่
Songbook ด้านบนนะครับ
ก็คือมันจะออกมาทางหน้าวัดก็ได้มันจะมาทางบ้านพอก็ได้
แล้วเลื่อนลงมาครับ เป็นเพลงนี้ครับ
แต่บ้านแบบนี้มันเลวได้พูดถึงอะ
Auld Lang Syne แล้วก็กดไปที่ Right นะครับ RIGHT
แต่ถ้าวิ่งมาเส้นบ้านพอน่ะถนนน่ะคอนกรีต
แล้วก็มือขวา
แต่ถ้ามันออกทางโซนหน้าวัดน่ะลูกหลัง
แล้วก็ มาเล่นครับ
เคยลืมยาไว้แล้ว
การเล่นนี้ คือการกดให้ตรงกับ
ที่ปาก
สีน้ำเงินนี้นะครับ ไม่เป็นจังหวะ
ได้เข้าบ้านนะ
จะได้คะแนนเท่าไหร่นั้นมาดูกัน
มันเหมือนอะไรมันอะไรก็เสียวแล้วมันก็เลย
เออร้านหนึ่งอ่ะที่มันก็ออกมาซื้อร้านหนึ่งที่ไร่20
ออกมาปลูกใหม่
กว่าไร่ อืม
มันเป็นไอ้นี่ที่นี่พี่
ที่เจ้าของแถแต่ที่ยังไงวะที่
มันเป็นที่มันไม่ใช่ของศาล
เออมันไม่ใช่ที่
เป็นที่อะไรปตทอะไรนั่นน่ะที่จับจองแต่ว่าคือเออ นั่นแหละ เพราะเป็นที่เช่าที่จับจองเหมือนใครทำเกิน10 ปีก็ได้เป็นเจ้าของอะไรเงี้ย เออก็นั่นแต่ว่ามันก็จะทำไม่ได้อะไรไม่ได้แต่ว่าก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ในการอยู่ก็ได้
แต่เยอะเร็วแต่ หลายไร่
94 คะแนนครับตอนหลังนี้กระตุก
ถ้ามันจะเป็นดีนะถ้าได้ตรงนั้นนะพูดถึงทำรีสอร์ทก็สวยนะ
โอเคครับนักเรียนคนใดได้คะแนนเยอะครูก็ส่งมานะครับ
ทำรีสอร์ทแบบกลางนอนที่ตูนเคยไปนอน ต้นทุน20,000เองนะ